สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
โอ้โห
จ้า
เราก็ต้องประเดิมอะไรแบบว่าช่วงต้นเดือนช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเงินเดือนเพิ่ง
แล้วมันคือช่วงไม่มันคือช่วงเทศกาล
มันพอได้แหละ
ยา festive season
ยาต้อง มันต้องไปดูแบบหน้าตาคือพอรู้ว่ามันเข้าช่วงธันวาปุ๊บอะ
เข้าใจ
หน้าตาของเรามันจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยนะ
เข้าใจเลยอ่ะเมื่อก่อนเรารับของขวัญแต่หลังๆเราต้องซื้อให้เขาบ้างอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ใช่สิเพราะว่าเป็นเดือนที่เราแบบว่าเราจะได้ทำงานกันสักกี่วัน
ไง อ่า
ใช่แต่ก่อนที่เราจะหยุดเราจะทำงานหนักมาก
เดี๋ยวจะได้หยุดแล้ว เออแต่ว่าเรื่องกินเราก็ต้องเบาไม่ได้เหมือนกันเราต้องไปหาร้านอิ่มอร่อยแต่ว่าอย่างที่บอกก็ต้องเก็บเงินไว้ซื้อของขวัญมันก็ต้องแบบสบายกระเป๋านิดนึงด้วย
ใช่ อ่ะงั้นหมูแดงแล้วกัน
จริง
อืม
บะหมี่หมูกรอบอาหารเวียดนามง่ายๆ
เหรอ เอออันนี้ได้อยู่
เอาง่ายกว่านั้นเลย
อิ่มอร่อย
ถ้าเอาง่ายแบบง่ายแบบว่าเมนูที่เวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราต้องนึกถึงอะไรที่แซ่บๆลองไปอาหารอีสานรสแซ่บ
อ่า จ้ะ อืม
ก๋วยเตี๋ยว
เออเออก็ดีนะง่ายสุด
อ่าง่ายอันนี้ของโปรด
ง่ายๆสบายๆมีทั้งเนื้อตุ๋นหม้อไฟไส้ย่างเนื้อย่างข้าวซอยลาบส้มตำอร่อยแบบโอ้โหสุดๆไปเลย
ร้านนี้ขายทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ร้านฮาน่าเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ
หลักๆจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ แล้วก็เป็นข้าวซอย ข้าวซอยเราจะมาจากเชียงราย แล้วก็เป็นน้ำเงี้ยวของเชียงรายเหมือนกันค่ะ ที่บ้านทำพริกแกงขายอยู่แล้วที่นู่นที่ตลาดใหญ่เชียงรายค่ะ เราเลยเอาพริกแกงของแม่มาทำเสริมอยู่ใน ร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะลูกค้าบางท่านเขามาก็ไม่ทานไม่ทานก๋วยเตี๋ยวไม่ทานข้าวซอยอะไรอย่างงี้ก็จะมีเป็นอาหารอีสานทานเล่นอะไรอย่างงี้
ฉันอยากให้เธอไปร้านนี้มากร้านนี้เขาจะเด่นที่สุดคือเรื่องของเนื้อ
ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็เป็นอาหารฮาลาล
ฮานะ
เห็นไหมคะเป็นอาหารฮาลาลซึ่งเป็นอาหารฮาลาลที่มีความหลากหลายค่ะเพราะอะไรที่นี่ฮาน่า เตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำซุปที่เคี่ยวจนหอมเข้มข้นเนื้อก็ตุ๋นจนเปื่อยแบบนี้ตุ๋นนานกว่าแปดชั่วโมงค่ะได้ความหวานจากน้ำต้มกระดูกและหอมเครื่องเทศยาจีนนะคะร้านนี้จัดเต็มแบบจุกๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นหม้อไฟในเซตที่คุณจะได้ก็มีเนื้อน่องลายเอ็นแก้วเครื่องในตับไส้สบายนางลูกชิ้นหรือจะทานคู่กับเส้นลวกแบบมีหมดบะหมี่ลวกเส้นเล็กลวกน่ะก็เข้ากันสุดๆนอกจากนี้ยังมีไส้ย่างเนื้อย่าง
อืม อือหือ
มีเครื่องในลวกจิ้มมีครบทุกอย่างแล้วใครจะไปคิดว่ามีข้าวซอยด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
ข้าวซอยก็มีส่วนพริกเนี่ยเขาส่ง
น้ำเงี้ยวก็มีไหม
น้ำเงี้ยว
ตรงจากเชียงรายน้ำเงี้ยวก็ส่งตรงจากเชียงรายทั้งหมดนะคะหรือจะเป็นอาหารอีสานก็มี
อ๋อ เออหลากหลาย
ลาบส้มตำอีกมากมาย รวมถึงปิดท้ายด้วยน้ำผลไม้เก๊กฮวยลำไยมีครบค่ะ ร้านของเขาอยู่ซอยเสรีไทย ห้าสิบสาม เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้า ครัวจะปิด สามทุ่มครึ่ง ซึ่งแบบร้านเนี้ยใครจะไปคิดถูกไหม
เก๋นะ
ใช่มีหลาก
ใช่
ว่าแบบว่าโหเธอ
หลายไง
เป็นร้านฮาลาลแต่อาหารหลากหลาย
เนี่ย
แล้วดูนะ
เนี่ยเขามีเมี่ยง
ใช่
เขามียำด้วย
ด้วยอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นมีเมี่ยงปลาเผา
ไม่ แล้วปกติอะบูไม่เคยเห็นขนมเอ่ออาหารฮาลาลที่มีเป็นเอ่อขนมจีนใช่ไหม
ถูก
หรือว่าแบบหลายๆเมนูอ่ะคุณ
อุ้ย อย่างเนื้ออย่างเงี้ยดู
เนี่ย
น้ำเงี้ยวอย่างเงี้ย
เปื่อยนะกิน
ใช่เพราะส่วนใหญ่เพราะถ้าเราพูดถึงอาหารฮาลาลน่ะคนก็จะนึกถึงอาหารแขก
ลูกชงลูกชิ้น ข้าวหมกไก่
ใช
อืม
เนอะซุปหาง
่
ซุปหางวัว
วัวอาหารแขก
ไม่ว่าแต่ซุปเขาก็น่ากิน
แต่จริงๆอ่ะอาหารฮาลาลอ่ะมันหลากหลาย
ใช่
หลากหลายนะส้มตำอะไร
ได้ทุกคน
ใช่
มีได้หมดเลยนะ
มีมีได้หมดมีได้หมด
เออ
นิกกี้ก็คือว้าวเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ไส้ย่าง
ไส้ย่างอย่างเงี้ยเธอเข้าใจป้ะ
ไส้ย่างคือทำดีๆคืออร่อยมากเอ้ย
เอออ้าว
ใช่
อย่าลืมไปการร้านนี้อาหารอร่อย
ค่ะ นะ
ใช่
แน่นอน
ฮาลาลด้วย
ฮาน่า
ฮาน่านะเออ
แต่ขอเธอเวลาอาหารออเดอร์สุดท้ายขอสามทุ่มครึ่ง
อ่า
เออน่ากินนะ
น่ากินทุก
จริง
เขาดูแบบมีมีครบจบที่ร้านนี้เลยอ่ะ
อย่างเลย ก๋วยเตี๋ยวอาหารเหนืออาหารอีสาน
จริง
ใช่นะคะอ่ะไปกินกันต่อดีกว่าสำหรับใครที่ชอบกินบะหมี่หมูกรอบหมูกรอบจริงๆก่อนหน้านี้บูไม่เคยทานเลยนะบูมาทานเริ่มทานเนี่ยจากรายการนี้แหละ
อืม และหลังๆบุมก็กินแต่เปลือกหมู
แล้วบูมก็ บูก็เพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยหมูกรอบมันอร่อยหนังหมูมันดีมากก็เลยอยากจะพาไปร้านนี้นะคะร้านเฮียหนานบะหมี่หมูกรอบหมูย่างเตาถ่านคุณหนังกรอบมากอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
หนังหมู
ของเราใช้เป็นบะหมี่ไข่ค่ะ สั่งให้โรงงานผลิตเองค่ะหมูแดงเราใช้เป็นส่วนสันใน โดยที่ไม่ติดมันนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำผึ้งเดือนห้าค่ะ ที่แบบจะเก็บได้ช่วงหน้าแล้งเท่านั้น คือหนึ่งปีจะเก็บได้แค่ครั้งเดียวที่เนี่ยก็จะเป็นหมูกรอบที่มันมันน้อยที่สุด หรืออาจจะแบบไม่มีมันเลย บะหมี่ที่เริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด บาท เป็นไซส์มินิค่ะ ที่แบบเด็กทานได้
ไหนสิ
นี่ค่ะร้านนี้ร้านบะหมี่ร้านเด็กร้านเด็ดนะคะแห่งย่านถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะคุณเพราะว่า
อ่า
ร้านนี้คือคนแน่นตลอดทั้งวันคุณดูหม้อเขา
โอ
ดูสิ
หม้อเขาเท่าโอ่งสามโอ่งคุณ
้ โห
แล้วก็คือลวกทั้งวันทั้งคืนเลย
มือเป็นระวิง
ใช่จุดเด่นของร้านนี้นะคะคืออยู่ที่เส้นค่ะเส้นของเขาเนี่ยคือบะหมี่ไข่สั่งทำพิเศษเส้นก็เลยจะเหนียวนุ่มหนึบกรึบนะคะ
นี่เขาล้างเส้นก่อนแล้วก็ลวก เฮ้ยต้องลวกลวกทิ้งสองตะกร้อเลย
ใช่แล้วคือลวกทั้งวันค่ะคุณย่าเพราะขายดีมากคนแน่นมากส่วนหมูกรอบจะย่างเตาถ่านเหมือนกันนะคะหนังเนี่ยจะบางกรอบฟูไหนขอต้องดูละหมูกรอบอะดิฉันน่ะเป็นตอนนี้เป็นแบบกูรูหมูกรอบกรอบไปแล้วนะคุณเนื้อเนี่ยจะฉ่ำนะคะแล้วก็
เออ เออ นี่ไงหมูกรอบเขา
เขาเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหนี่กรอบจริงดูแล้วกรอบเลยเอาไปจุ่มใน
เนอะดูน่ากินเนาะกรอบแห้ง
กับน้ำของหมูแดงหมูกรอบเนี่ยโอ้อร่อยเลยอะคุณแล้วผักของที่ร้านเนี่ยนะคะคือกวางตุ้งค่ะซึ่งเขาปลูกเองคุณ
เอ อ อืม อ๋อ
และปลูกแบบปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือบะหมี่หมูแดงมินิเริ่มต้นชามละยี่สิบแปดบาทพาลูกไปลูกกินไม่หมดชามใหญ่
เออ ดีจังเลยยี่สิบแปดบาท
ใช่ เมนูแนะนำนะคะบะหมี่ครบเครื่องอันนี้ครบเครื่องจริงๆมีทั้งบะหมี่มีเกี๊ยวมีหมูแดงมีหมูกรอบแล้วก็ลูกชิ้นปลาหรือจะสั่งแบบเป็นแบบแยกก็ได้นะคะบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหมูกรอบนะคะบะหมี่ลูกชิ้นปลาทะเลนะคะบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบของทานเล่นก็มีหลากหลายมีหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวทอดเต้าหู้แคะทอดเต้าหู้แคะลวกนะคะอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
อืม ดูลูกชิ้น
หน้าร้านนะคะ Terrace View นั่นเองนะคะ เปิด สิบโมงถึงบ่ายสามนะคะ
ดูหมูแดง
หยุดทุกวันจันทร์รีบไปหน่อยนะคะเพราะว่าคนเยอะแล้วของ
เอออันนี้ดีมากอันนี้
หมูแดงก็น่า
จะหมด
ดีมากอันนี้
กิน
เนาะ
น่ากิน
หมูแดงเขาดูจุยซี่
นี่ไงดูหมูกรอบอ่ะ
หมูกรอบ อันนี้คือกรอบแบบ
กรอบทั้งชิ้น
โอ
ทั้งชิ้น
้
ใช่โห
เอ อแล้วก็มีเกี๊ยวทอดด้วย
นี่ของกรอบน่ากินทุกอย่าง
โอ้ที่ด้าที่ด้าของทอดชอบเลย
รสอ่ะ
เนาะ
เออเหมือนหลานฉันเลยฉันเจอแล้วคนที่จะมาอยู่กับเธอได้
ใช่ เด็กๆชอบกินกรอบ
คนไหนหลานเธอ
เลน่า
อืม อืมอย่าเลย
อุ้ยตอนเด็กๆฉันกับเลน่าหุ่นเดียวกัน
เห็นไหมล่ะ
อย่าสงสารหลานโตขึ้นเลน่าจะเป็นแบบนี้ไม่เอา
ตอนเด็ก ไม่ ไม่แต่เดี๋ยวโตขึ้นเลน่าก็จะก็จะผอมได้ก็จะเสียได
จะเสียแบบนี้จะเสียแบบนี้
อ่าได้จะเสียหรือเปล่าเดี๋ยวพาเลน่าไปกินราเมงอีกสักหน่อยดูดูหลานแพทน่าจะชอบทุกเมนู
ใช่ เออ
ราเมงต้นตำรับญี่ปุ่นคือร้านนี้ดีมากคือร้าน Kouchan Ramen นะคะอร่อยแล้วเลือกระดับความนิ่มของเส้นเขาด้วย
อ่า
ได้ด้วยนะคะอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบห้านะคะ
บูมเคยไปกิน
Kouchan Ramen นี่ใช่ไหม
เออ
นี่ล่ะร้านนี้เป็นร้านราเมงต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นจังหวัดฟุกุโอกะนะคะรังสรรค์เมนูโดยเชฟคนญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงราเมงของเขาต้องอร่อยเด็ดแบบญี่ปุ่นแน่นอนเคล็ดลับความอร่อยของเขาอยู่ที่
ใช่ไหมนะ
อืมอันนี้เลย
น้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้น
น้องจองอันนี้เลยอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
มันเลือกอันนี้คือเลือกความมันได้ด้วยเลือกความสุกของเส้นได้ด้วยใช่
เนี่ยชอบเลยอ่ะ
อยากกินใช่จ้ะ
ไหม นั่นไงชวนกินแล้ว
เมนูแนะนำคือราเมงน้ำซุปกระดูกหมูผสมซอสงาดำค่ะทงคัตสึราเมง
โอ้โหเขาโยกกระทะเก่งเกินอ่ะ
อ่าคั่วกระทะข้าวคั่วกระทะ
แล้วแล้วคนที่ทำก็ดูดูล้อหล่อเนาะ
อุ้ยตายตายตายอันนี้น่ากิน
เอ อ
อันนี้เกี๊ยวเหรอ
โชยุราเมงช่วยดูที่อาหารกันด้วยนี่เกี๊ยวราดซอสงาและอันนี้มาเกี๊ยวซ่าโอ้โหราเมงของเขายังมีราเมงผัดซอสญี่ปุ่นข้าวผัดไข่ที่เมื่อกี้แม่เห็นเขาโยกกระทะ
โอ้ยแต่แล้ว อือ
ไข่ออน
มัน
หือ
เซนด้วย
จะหอมกระทะเลยราเมงแห้งสไตล์ฮากาตะก็มีนะคะลองไปชุมเออไปชิมดูดูหน้าของนิกกี้มีความฟินขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปชมเชฟดู
ชม
เอ้ย
ไปดูความความนิ่มของเส้นเขาด้วยเขาเลือกระดับความนิ่มของเส้นราเมงได้ท็อปปิ้งต่างๆก็เลือกได้อีกแล้วเขาทำสดๆร้อนๆแบบชามต่อชามเราก็ไปนั่งดูเชฟทำอ่ะเนาะว่าเออเป็นยังไงบรรยากาศร้านก็เป็นแบบญี่ปุ่นแบบนี้เลย
เราเลือกได้ใช่ใช่ มุมเคยไปกิน
เออยืนถ่ายข้างหน้านี่ยังคิดว่าเนาะเราอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เนาะ
เออ
ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มใกล้กับ บี ที เอส พร้อมพงษ์สุขุมวิท
อ๋อฉันฉันเคยไปเป็นเวิร์กใช่ไหม
สามสิบห้า ถูกแล้ว
เออ
บูมน่าจะเคยไปแหละร้านนี้
เออ
พร้อมพงษ์สุขุมวิทสามสิบห้านะคะตรงนี้ใกล้ บี ที เอส เฮ้ยแต่น่ากินมากก็
เนาะ
คนญี่ปุ่นทำเลยอะ
ใช่
เชฟญี่ปุ่น
หล่อเลยอ่ะ
หล่อเลยเนาะ
ฮากิเดโยอะไรเพลงนั้นนะมัน <laughs> เพลงโบราณมาก
ฉันจะทำท่าคูริโกะ
เพลงเพลงเพลงโบราณมาก อ่ะ
ขนาดโบราณ
ไปกันต่อดีกว่านะคะกับเมนูเรียกได้ว่าเส้นเหมือนกันเป็นเฝอ
จ้ะ อื
ใครที่ชอบอาหารเวียดนามชอบเฝอนะคะที่นี่เขามีเฝอหม้อไฟขนมเบื้องยวนนะคะกุ้งพันอ้อยนะคะร้านนี้ร้านเฝอเฝอค่ะ
ม
คอนเซปต์ของร้านเฝอเฝอคือจะเป็นอาหารสไตล์เวียดนาม จุดเด่นของเฝอเฝอคือจะเป็นเฝอหม้อไฟ ความเด็ดก็คือจะมีอยู่ที่น้ำจิ้ม แล้วก็วัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี แล้วก็สะอาดปลอดสาร เพราะว่าร้านเฝอเฝอเนี่ยวัตถุดิบที่เลือกมาเนี่ยคือต้องสะอาดเป็นหลักเลยนะคะ
อ่ะร้านนี้
อุ๊ย ร้านน่ารักเกิน
น่ารัก
เฝอเฝอ
ใช่แล้วเน้นทานผักสดนะคะแล้วก็อาหาร
ชอบความกระด้งเยอะ
เอออาหารของเขาเนี่ยสดสะอาดคัดสรรพร้อมเสิร์ฟเป็นอย่างดีนะคะรสชาติแบบเวียดนามแท้ๆแนะนำเมนูเฝอหม้อไฟคุณหม้อใหญ่มาก
อุ๊ยตายทำน่ากิน ว้าย ดีอ่ะ
คือน้ำซุปของเขาเนี่ยเคี่ยวหนึ่งวันครึ่งนะคุณคือน้ำลายเลย
โอ้ย
คือน้ำลายเหมือนกัน
ในเซ็ตหม้อไฟจะมีเนื้อหมูหมูยอกุ้งผักกาดหอมถั่วงอกโหระพาเส้นเล็กนะคะเวลาทานบีบมะนาวลงไปในหม้อก่อนหนึ่งกรุบคุณจะได้ความแซ่บความนัวแบบถูกต้อง
อืม
จิ้มกับน้ำจิ้มเฝอที่ใส่กะปิแล้วก็น้ำพริกเผาลงไปด้วยคุณ
โอ้โห
เมนูอื่นๆก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งพันอ้อยอุ้ยอันนี้บุมอยากบุมอยากกินบุมอยากกินเบื้อง
โอ้
นี่
ยวน
ขนมเบื้อง
บุมชอบเบื้องยวนมากโอ้ยตายแล้วเขามีเขามีเบื้องยวนนะคะมีแหนมเนืองกุ้งพันอ้อยนะคะมีปอเปี๊ยะทอดนะคะแล้วก็ยังมีเส้นหมี่หมูย่างนะคะหมูย่างก็หมักสูตรของทางร้านนะคะคุณบอกเลยว่าดีมาก
โอ้ตายแล้ว
เนี่
คือ
ย
น้ำจ้งน้ำจิ้มหรืออะไรของเขาเขาก็จะทำแบบพิเศษด้วยคุณเลิศมากอะใครอยากไปนะคะก็ไปกันได้นะคะเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอยู่ตลาดอตกนั่นเองกับเฝอเฝอค่ะ
อ๋อตะกอ
อตกอุ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน
เฮ้ยแต่น่ากินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้อตกเปิดร้านอาหารแล้วปกติจะขายของอย่างเดียว
อาหารเวียดนาม อ๋อเหรอเหรอเขามีร้านอาหารเยอะใช่ไหม
แล้วก็มีร้านขนมเดี๋ยวนี้ก็เป็นร้านอาหารด้วย
เฮ้ยน่ากิน
อ่ะเดี๋ยวพาไปกันต่อดีกว่าไปร้านขนมหน่อยดีกว่า
อ้าว
ร้านนี้เป็นขนม homemade พรีเมียม
ไปอยู่แล้วคุณ
เหรอ
โอ้แบบเราต้องตบท้ายด้วยขนมหน่อยใช่วัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกานะคะ
homemade แล้วพรีเมียมต้องดีแน่แม่ เห็นไหม
ใครที่แบบว่าชอบ lover คือชีสเค้กเนี้ยชีสพาย
เอ้ย
ทาร์ตนะคะต้องไปร้านนี้ค่ะ Peak Taylor ค่ะ
เราก็คือจะเอาใจสายกินโดยเฉพาะต้องกินของอร่อย อร่อยจนต้องบอกว่าอร่อย peak ค่ะ อย่างส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วัตถุดิบที่นำเข้าแบบดีที่สุดที่เราจะหาได้ค่ะ จะมีเป็นเซตด้วยสำหรับให้เพื่อนสำหรับให้คนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีตามอีเวนต์ต่างๆ ครบเลย
Peak Taylor ก็คือ
โอ้ย
ชื่อมาจากมันอร่อยจนมันมันอร่อย peak เลยอะ
เอา peak อะอร่อยแบบ peak อะ
บอกเลยร้านนี้ peak แน่นอนเป็นร้านขนม homemade พรีเมียม
ว้ายอบสด
วัตถุดิบนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะที่สำคัญเป็นสูตรที่อยู่ในร้านอาหารไทยฟิวชั่นที่เพนซิลเวเนียนะคะ
อ่า
ร้านนี้ค่ะรังสรรค์เมนูโดยเชฟฝีมือแบบเลิศเลยแหละ
ว้ายน่ากินมากนะประภา
พิตาชิโอชีสเค้กบูม
ดูเนื้อเนื้อเค้กเขาน่ากินแบบน่าจะ
นี่เลยเป็นนิวยอร์กชีสเค้กเนื้อแน่นหอมนุ่มละมุนสุดๆ Carrot Garden Cake
เอ้ ย
ใส่เครื่องแบบจุกๆ ลูกเกดวอลนัทพีแคนครีมชีสหอมๆ อันนี้
เฮ้ยเขาใส่
Key Lime Pie นะคะ ก็คือบอกเลยว่าเป็นพายที่แบบ โอ้โห อร่อยแน่นอนเพราะเขาเอาสูตรมาจากอเมริกาค่ะ หาทานยากมากนะคะส่วนสำหรับไอตัว key lime pie ค่ะ อันนี้เป็นแมคคาเดเมียนะคะ coconut tart ค่ะ
ช็อกโกแลตก็ดี
แป้ง ไอตัวแป้งทาร์ตเนี่ยเขาบอกว่า
สั่งแบบ
บอกใครไม่ได้อยากให้ไปลองเพราะมันเป็นสูตรลับมาก ๆที่สำคัญคือไม่มีไขมันทรานส์หอมมะพร้าวถั่วแมคคาเดเมีย
ตายแล้ว เขาใช้วัตถุดิบดีแน่
ถูกต้องมีบราวนี่เค้ก
เราสั่งเค้กแบบนี้ให้ตัวเองวันเกิด
จริง
ทำยังไงดีอ่ะคือน้ำลายแล้ว
ด้วยไหม
เฮ้ยเราสั่งมาจอยกัน
มีเค้ก mix นะคะ เลือกหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าชีสเค้กทาร์ตพายได้หมดเลือกได้ตามใจชอบส่วนเมนูเครื่องดื่มช็อกโกแลต specialty
อันนี้ช็อกโกแลตเหรอ อุ้ยดูข้นมากอะดูเขาเท
เนี่ย มันดูข้นมันดูแบบ
ข้นมากมันโอ้ยตายแล้ว
อุ้ยแต่ละร้านอยู่ไหนฉันต้องไปเดี๋ยวนี้
ร้านอยู่ตรงไหนใช่ไหม และอีกอันหนึ่งที่บูมน่าจะชอบคือ Dirty ร้านอยู่ตรงตลาดอตกอีกแล้ว
บุ๋มชอบกินขนมไง
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลเลย
เอาบุม เราต้องไปแล้ว
อันนี้ดีมากอะ
ร้านนี้เปิดทุกวันเจ็ดโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งย้ำอยู่ตลาดอตกหาง่ายมีที่จอด
แหละ
Peak Taylor
โอ้ยตายแล้วอยากไปอ่ะ มันต้อง
เฮ้ย
แล้ว
ฉันว่าเธอต้องลองไอเนี่ย
นี่แล้วเธอสั่ง
lime
ลาม
หรือไม่นะสั่ง
ลามปามอ่ะฉันชอบ
วันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเธอก็เอาหลายๆหน้าแบบอย่างเงี้ย
lime lime pie เลือกได้เขาเป็นเป็นเลือกได้เองด้วย
จริง เพราะเราอยากกินหลายหน้าอยากชิม
คือ texture เนื้อของเขานะเนื้อเค้กจากคนที่ทานเค้กอ่ะ
น้ำลายเหรอ
เนี่ย
มันมีหลายแบบที่เราแบบไม่เคยทานหรือว่า texture เขาไม่เหมือนร้านอื่นอะเอางี้ดีกว่า
ก็คือเป็นเป็นสูตรแบบถ้าเราไปเมืองนอกบ่อยๆ
ยากแบบ
เราถึงจะได้กิน แต่ตอนนี้ไม่ต้องไป
จร
ใช่
มาแค่ร้านนี้เราได้กินเลย
ิง อยากกินเลยอ่ะ
แล้วปกติอ่ะจะเป็นแบบวัตถุดิบจากฝรั่งเศสอันนี้จะเป็นแนวอเมริกัน
เออ แต่มันน่ากินหมดเลยอ่ะ
ไปดีกว่าพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าสิ่งดีๆรออยู่ช่วงนี้ขออนุญาต
ค่ะ เราไปกินเค้กก่อนใช่ไหม
สั่งเค้กก่อน โอ้ไม่ไหวแล้ว
น่ากินจังเลยอ่ะ